ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รักพืชใบเขียว พืชกระท่อมครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตต้นกระท่อมที่ผม เสียบยอดกับตอกระทุ่มไว้ ซึ่งระยะเวลาในการทำ ก่อนที่จะมาอัปเดตเนี่ยก็อยู่ประมาณประมาณเดือนนึงนะฮะเพราะว่า วันนั้นที่ผมทำในประมาณวันที่ วันที่ยี่แปด ยี่แปดธันวานะฮะ แล้วก็วันนี้ก็วันที่สี่ที่ห้าแล้วก็ก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะเดือนนิดหน่อย นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน ต้นนี้ที่ผมเสียบข้างเสียบข้างนะอันนี้เป็นเป็นตอตอตอ กิ่งของกระท่อมนะกระท่อมพันธุ์ดีที่ผมสั่งมาจาก ชุมพรนะ สำหรับต้นนี้จะเป็นต้นกระทุ่มนา นี่นะต้นกระทุ่มนานี่ต้นต้นต้นพอดีนะต้นไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีเลยนะ นี่ผมเสียบ เสียบข้าง ตอนนี้ติดเลยนะเนี่ยใบออกสวยเลยเราจะสังเกตนะจะมีใบออกสวย แต่ที่เราเห็นในถุงพลาสติกเนี่ย ผมเพิ่งทำได้สามวันเองนะ ไอ้ตัวนี้ผมเพิ่งมาต่อยอด เห็นเพื่อนๆเขาบอกเอ๊ะทำไมทำไมไม่ต่อลองต่อหลายๆพันดูในกิ่งเดียวกันผมก็เลยลองมาทำดูสำหรับไอ้ตัวนี้เป็นเป็นกั้งนะฮะ กั้งก้านแดงนี่ที่ผมทำไว้ นี่ก็ทำไว้ประมาณสามวันแล้ว นะฮะสำหรับต้นนี้ต้นนี้ก็เรามาดูกันนะ ต้นนี้นะต้นนี้ เนี่ยใบสวยงามเลยนะเนี่ยติดแล้ว ระยะเวลาในการทำประมาณเดือนหนึ่ง นะ สำหรับกิ่งของกิ่งของกระทุ่มนะเราจะเห็นตรงนี้ ที่มันโผล่ออกมาเนี่ย เราจะไปเด็ดทิ้งนะฮะเราเอาปล่อยไว้ก่อน เอาให้มันช่วยสังเคราะห์แสงเพราะต้นนี้มันยัง ยังเล็กอยู่นะฮะใบมันยังไม่ไม่ได้แข็งแรงพอที่จะปล่อยให้มันอยู่สายลำพังได้ นะฮะอันนี้ไว้ก่อน สำหรับไอ้ตัวนี้ทีนี้เรามาดูไอ้ตัวนี้ นี่ผมทำระยะเวลาระยะเวลาในวันเดียวกันนะ นี่จะเป็นการ นี่นะ นี่เป็นการควบแน่นนะ ควบแน่นนี่เราสังเกตดูเนี่ยนี่ยอดออกมาแล้วจะมองเห็นไหมฮะ มองมอง จะได้ชัดๆหน่อย มองมองเห็นชัดๆหน่อยนะเห็นไหมฮะ เนี่ย พอเห็นนิดๆยอดออกมาแล้วแต่ใบมันไม่ใหญ่เท่าใบนี้นะ ความเจริญของมันจะไม่เท่าไม่เท่า มาเสียบเสียบ เสียบข้างอย่างอย่างต้นนี้ อันนี้ปล่อยปล่อยให้ ให้กิ่งเนี่ยชำอยู่บนทรายอันนี้จะเป็นทรายนะที่ผมทำไว้ นี่ก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง เนี่ยฮะมองเห็นไหมฮะ นี่ก็ออกยอดแล้ว ผมว่านี่ก็น่าจะรอดนะครับ เรามาเลือกเอาว่าจะทำสองอย่างเนี่ยอันไหนดีทำอย่างนี้ กะ เสียบต่อกระทุ่มนาอย่างนี้นะที่ผมทำ สำหรับต้นนี้ นี่นะต้นนี้ ที่เราเห็นเนี่ย ผมจะเสียบพร้อมกันกับกิ่งกิ่งกิ่งนั่นนะ อันนี้ใช้สามสามกิ่งเลยนะเสียบในยอดกระทุ่มนา นี่กิ่งกิ่งใหญ่พอสมควร นี่มีสามสายพันธุ์นะที่ผมเสียบไว้ ผมไม่แน่ใจมันจะติดกี่กี่กิ่งกี่สายพันธุ์ไม่รู้นะ มันจะมีจะมีก้านเขียว เขียวคือ พันพันแตงกวา แล้วก็มีกั้ง นะฮะ เนี่ยพันหางกั้งกิ่งหนึ่งแล้วก็มีก้านแดง เนี่ยนะ ที่ผมทำไว้ เราจะเราจะเห็นเวลาที่ผมทำไว้เนี่ย เนี่ยระยะทำที่เวลาที่ผมทำระยะเวลาเนี่ย อยู่ประมาณสองหรือสามวันแล้ว นี่นะก็ยังก็ยังดูก็น่าน่าจะโอเคอยู่นะ แต่ผมก็ทำไว้หลายต้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ต้นไหนมันมันมันติดมั่งมันรอดมั่งนะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการทำของต้นนี้นะฮะ ต้นนี้การทำเนี่ยที่ผมทำต้นนี้ที่มันที่ที่มันติดเร็วเนี่ยผมว่าหนึ่ง ด้วยความสะอาดนะฮะเรารักษาความสะอาดในมือล้างมงล้างมือแล้วก็แผลอะไรต่างๆเนี่ยเราทำเรารักษาความสะอาด มันก็เลยติดเร็วสองกิ่งกระท่อมกิ่งนี้ ผม ผมปักชำไว้ก่อนนะประมาณประมาณสิบสิบกว่าวัน นะต้นนี้ ปล่อยให้กิ่งให้ใบของของกระท่อมเนี่ยออกมาก่อนของของกระทุ่มเนี่ยออกมาก่อน ให้ให้รากมันเดินนิดนึง แล้วเราค่อยมา เสียบข้างนี้นะ โดยใช้กิ่งกระท่อมพันธุ์ดีเนี่ยเสียบข้างนี้ สมมุติว่าเราเราต่อเสียบเลยโดยที่เราไม่ปักชำกิ่งกระทุ่มเนี่ยมันก็ได้เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะติดช้าหน่อย หรือไม่งั้นก็อาจจะไม่ติดนี้ผมผมไม่แน่ใจนะเพราะตัวนี้เราเรายังไม่ได้ทดลองดู ครับในส่วนนี้ผมว่าโอเคแล้วนะฮะ นี่สวยต้นนี้สวย เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง สักประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่า กิ่งนี้ที่ผมทำทีหลังเนี่ยกิ่งเนี้ยกิ่งนี้นะ มันจะเป็นยังไง แต่ดูตอนนี้มันมันสดสดชื่นอยู่นะฮะ นี่นะผมทำวันที่สี่ทับสองทับสองสองเนี่ย ที่ผมทำ ทำไว้ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามด้วย จะได้มีสิ่งดีๆให้พวกเราได้ดูกัน แล้วก็มาทำกันว่าเป็นยังไงบ้าง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ